สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน The Witcher three Blood and Wine part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ part ที่แล้วเนี่ยเราได้เบาะแสสำคัญมากๆมานั่นก็คือมีการขายไวน์ให้กับนายหน้าชาวซินเทรียน ซึ่งกำลังจะไปงานเลี้ยงนะครับ แผนของเราก็คือเดี๋ยวเรากับดัชเชสเนี่ยจะปลอมตัวเข้าไปในงานเพื่อไปหาตัวชายคนนี้กัน จะไปงานเลี้ยงทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแป๊บนะฮะ เรียบร้อยครับ พร้อมแล้ว ไปที่จุดนัดพบกันเลย รอสักพักเนี่ยดัชเชสถึงจะโผล่มานะครับ แหมใส่ชุดแนวเดียวกันกับเราเลยนะ
Well, well. I did not expect you to have such a sense of style.
ใส่หน้ากากที่ดัชเชสยื่นมาให้นะ
A mask.
เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ เข้าไปในงานกันดี
All who attend Mandragora Soiree wear them.
กว่า
If you have one on, no one asks who you are.
แผนก็คือ
To spook him.
เราอย่าทำให้เขารู้ตัวนะครับต้องพยายามทำแบบ
Scatter his partners to Cecilia first.
เนียนๆเลย
That's likely to raise suspicion.
เดี๋ยวไปถามเซซิเลียก่อนละกันนะ แล้วก็
We
ถ้าหาเธอเจอเมื่อไหร่ก็คงหาชายคน นั้นเจอ
Especially since he might be expecting Cecilia.
แต่ในงานเนี่ยทุกคนก็น่าจะใส่หน้ากากกัน หมดนะครับ
You are admirers, I surmise.
แล้วแบบนี้จะหายังไงอะ
I'm certain you would have.
ยังดีที่ว่าพนักงานหน้างานเนี่ยยอมบอกใบ้กับ เรานะครับ
It cannot
ว่าให้มองหาดอกกล้วยไม้จากโคเวียสิ เซซิ เลียเนี่ยทัดดอกกล้วยไม้นี้อยู่นะครับ
Perhaps you could help us find her.
น่าจะหาเธอไม่ยากถ้าสังเกตตรงจุดนี้เป็นหลัก
Where she is now, but I can give you a clue.
Let's hear it.
Seek the Kaviri orchid.
ก็โอเค ไปเข้างานครับ ที่จัดงานมันใหญ่
But this place belongs to none of them.
จัดๆอยู่นะ
They are guests here.
คนที่เป็นเจ้าของสถานที่ แห่งนี้เนี่ยชื่อว่าโอริอาน่านะครับใส่
Oriana, she's woman in the black dress.
ชุดเดรสสีดำแล้วก็ยืนอยู่บนระเบียงอีกฝั่งหนึ่ง
There.
เธอเป็นคนที่ไม่ใส่หน้ากาก เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่อให้เธอใส่
Pointless.
ไปก็จะรู้จักเธอกันหมดอยู่ดีนะครับ
All know her anyway.
Kaviri Orchid.
ทีนี้เราก็ต้องไปเดินเที่ยวงานกันหน่อยละกัน
Find Cecilia?
แต่ว่าผมขอข้ามไปตอนหาเจอเลยนะครับ และเราก็ มาถึงเจอ
Need to talk to your model.
สาวคนหนึ่งกำลังเป็นแบบวาดรูปอยู่
It'll only take a minute.
เธอมีดอกกล้วยไม้ทัดอยู่เลยนะครับ น่าจะใช่เซซิเลียนะ พอเราถามถึงชาวซินเทรียนปุ๊บเนี่ย เธอก็ดูงงๆนะ
Cintrian noble you came here with.
ว่า เอ้ย พูดถึงใครเนี่ย
I ask about him.
แต่สักพักก็อ่อนนะครับ เธอรู้แล้วว่าเราคงเข้าใจผิดว่าเธอเป็นเซซิเลียแน่เลย
Think I'm Cecilia?
พอดีว่าเซซิเลียเนี่ยโยนดอกกล้วยไม้นี้เข้ามาในฝูงชนตอนแสดงเสร็จ แล้วเธอคนนี้ดันรับได้พอดีนะครับ แต่ว่าเธอก็เห็นชาวซินเทรียนคนนั้นนะ รูปร่างก็สูง ผิวดำ แล้วก็ใส่หน้ากากนะครับ
See the note.
แต่เอาจริงโอ้โห มันแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะ ข้อมูลนี้
What did he look like?
Like many here, he gave
ยังดีที่เธอบอกว่าชายคนนี้ให้กล่องรูปหัวใจกับเซซิเลียแล้วทั้งคู่ก็เดินไปโต๊ะเครื่องดื่มนะครับ คุยได้เท่านี้เนี่ยจิตรกรก็จะไล่เราแล้ว เรามาขัดขวางเวลางานของเขาไม่ยอมไปสักที ตามคำพูดของผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปดูตรงโต๊ะเครื่องดื่มหน่อยละกันครับ เผื่อว่าจะมีอะไรเป็นเบาะแสให้ไปต่อได้ โต๊ะนี้ไม่ใช่ครับ เป็นจดหมายรัก ของใครก็ไม่รู้เหมือนกันทิ้งไว้
Love letter handed napkin. Look,
Oh my.
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะ มันแค่ดูคล้ายๆเครื่องเล่นของ Dandelion เฉยๆ
Someone.
แล้ววันนี้ล่ะ
Empty heart-shaped box.
ใช่เลยครับ เป็นกล่องรูปหัวใจแล้วก็มีกลิ่นน้ำหอม
Looks like it held the flask of
ลอยฟุ้งอยู่ด้วย เข้าทางเราเลยครับแบบนี้เราตามกลิ่นไปแล้วกัน
gift from Cynthia.
ตามไปเรื่อยๆนะ จนเข้ามาในอาคารนะครับ ก็จะมียามยืนขวางประตูอยู่คนหนึ่ง เข้าได้เฉพาะศิลปินเท่านั้นนะครับ คนร่วมงานทั่วไปเข้าไม่ได้ แต่ว่าพอดัชเชสพูดปุ๊บเนี่ย
We must consider what to
ยามเฝ้าประตูจำเสียงได้เลยครับ
I... I'd recognize that voice anywhere.
ปรากฏว่ายามคนนี้เนี่ยไม่ใช่ยามธรรมดา แต่ว่าเป็นคนที่เคยรับใช้ในวังเป็นเวลากว่า สิบห้า ปีนะครับ ยังจำเสียงดัชเชสได้ไม่มีวันลืมแน่นอน งั้นก็ง่ายหน่อย พอรู้ไหมว่าเซซิเลียอยู่ไหน ยามก็บอกนะครับว่าเธออยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าไปกับชายชาวซินเทรียนนั่นแหละครับ ดูท่าทางจะสนิทกันมากเลยสองคนเนี้ย งั้นเราก็ต้องรีบไปแล้วครับแบบนี้ พอเข้ามาถึงห้องปุ๊บ โอ้โห เซซิเลียโดนปาดแปรด
Cecilia.
อะไรเนี่ย ต้องเป็นชาวซินเทรียนคนนั้นแน่ๆเลยครับที่เป็นคนฆ่า
Too late.
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เดินออกไปทางประตูหน้าแน่นอน เพราะว่าไม่งั้นยามน่าจะเห็นและแปลว่าน่าจะยังอยู่ที่ไหนสักแห่งแถวนี้แหละ
The brute.
ดัชเชสบอกว่าเดี๋ยว เธอไปบอกโอเรียนา
Go after the troll.
ก่อนนะครับจะได้ปิดงานเลี้ยงซะ
I shall fetch her.
ส่วนเราเนี่ยก็ตามรอยต่อไปละกันเผื่อจะเจออะไรมากขึ้น ประตูระเบียงเนี่ยถูกพังแล้วก็เอาไปเชื่อมกับระเบียงอีกห้องนะครับ เดี๋ยวเราลองตามไปดู
Moving the door.
ทำกระถางแตกด้วยฮะ เหยียบดินไปด้วยเยี่ยมเลยแบบนี้เราตามรอยดินได้ครับ
Made.
ขึ้นบันไดไปข้างบนฮะ อยู่ในห้องนี้หรือเปล่านะ
Stay alert.
แล้วในห้องเนี่ยมีรอยเลือดด้วยนะครับ
Bloodstains.
ที่สำคัญคือบนโต๊ะเนี่ยเราเจออัญมณีที่มีรอยเลือดติดอยู่ โจรน่าจะมาขโมยสิ่งนี้แน่ๆ แล้วก็มีที่คล้องเล็กๆ เหมือนว่าจะโดนกระชากขาดจากสร้อยคอเลยนะครับ
There was a struggle.
น่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้นแน่ๆ แบบนี้ แล้วดูจากกระจกที่แตกเนี่ยไม่ต้องสงสัยเลยครับ มีคนนึงโดนกระแทกอย่างแรงเลย แล้วก็ลงไปกองกับพื้น มีการใช้มีดด้วยครับรูปเนี่ยโดน
Canvas is cut.
เฉือนเป็นทางเลยนะ
Painting looks like
และห่างออกไปไม่ไกลครับ เราก็เจอมีดล่าสัตว์ที่น่าจะถูกใช้ในการต่อสู้ร่วงอยู่ที่พื้นฮะ
richly ornamented. During the fight, probably.
เชิงเทียนที่ติดกับกำแพงเนี่ยเบี้ยวนะครับ แล้วก็มีเปื้อนเลือดด้วย เหมือนว่าใครจะพยายามดึงมันออกมาเพื่อป้องกันตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ
On the window frame.
แล้วก็มีรอยเลือดตรงขอบหน้าต่างครับ แปลว่าน่าจะมีใครปีนออกไปหรือไม่ก็ล่วงลงไปหรือเปล่า
Cintrian
สรุปว่าอัญมณีเนี่ยน่าจะอยู่ในกล่องนะครับตอนแรกแล้วชาวซินเทรียนก็พยายามจะขโมยไป แต่ว่า
They fought.
ดันมีคนมาเจอซะก่อน
That's
ก็เลยมีการสู้กันเกิดขึ้นนะครับ จบลงด้วยการที่ใครสักคนเนี่ยตกลงไปจากหน้าต่าง แล้วจากระดับความสูงนี้เนี่ยตกไปไม่รอดแน่นอน
Still here, though. Cintrian must have
และอัญมณีที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แปลว่าคนที่ตกไปนอกหน้าต่างก็น่าจะเป็นโจรหรือว่าชาวซินเทรียนนี่แหละ และออเรียนาก็มาแล้วครับ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ย
I'll alert the staff.
สงสาร เซซิเลียนะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พนักงานไป
Have them see to her body at once.
จัดการศพของเธอนะครับ
We should sit.
ส่วน
I will
รายละเอียดอื่นๆเนี่ยไว้ไปนั่งคุยกันข้างนอกดีกว่า โอเรียนาบอกว่าเธอเป็นคนเข้าไปเจอเองนี่แหละครับ ตอนที่โจรมันกำลังหาของพอดีเลย
What did you do?
โชคดีที่ว่าโจรมันหันหลังให้เธอนะ ก็เลยฟาดหัวไปก่อนเลยหนึ่งทีครับ ทีนี้โจรมันก็มึนๆแล้วก็ชักมีดออกมาเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมากนะ เธอพยายามปัดมีดให้ตกซึ่งก็ทำได้สำเร็จ พอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็คือเธอพยายามผลักโจรอย่างแรง จนดูเหมือนว่าโจรจะตกหน้าต่างไปแล้วนะครับ
After this is
ว่าแต่ไออัญมณีที่ว่าที่โจรมันอยากได้เนี่ยใช่อันนี้หรือเปล่า
Why, that's the heart of Toussaint.
พอดัชเชสเห็นปุ๊บ
Oriana, how did you?
นี่มัน Heart of Toussaint นี่นาทำไมมาอยู่ที่โอเรียนาได้ล่ะ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยซื้อมาจากสาวคนหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ
Many years
Jewel seems
แล้วอัญมณีนี้มันสำคัญยังไง มันคือสิ่งของที่สืบทอดต่อมากันในตระกูลนะครับในราชวงศ์หลายชั่วอายุคนละ
Belonged to my family for years. Then it disappeared.
แล้วอยู่ดีๆ เนี่ยมันก็หาย
I didn't think I would ever recover it.
ไป ขนาดตัวดัชเช สเองเนี่ยยังไม่คิดเลยนะว่าจะหาเจอ
Seems someone's
แต่เหมือนว่าจะมีใครบางคนที่ต้องการมันมากเลยนะเนี่ยโอเรียนาเอารูปที่โจรมีให้พวกเราดูนะ มันก็คือรูปของตัวอัญมณีเลยครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง คำสั่งชัดเจนมากเลยนะว่าให้มาขโมย Heart of Toussaint เพราะรูปมันเหมือนมาก
Representation's pretty faithful.
เบาะแสชิ้นต่อมาก็คือมีดนะครับที่เราเจอในที่เกิดเหตุ มันเป็นมีดล่าสัตว์ที่เอาไว้แล่หนัง มีตราสลักอยู่ด้วยนะ ครับ
This crest is used by
ตราที่ว่านี้เป็นของตระกูลดัน ทาย
The present master of the castle is a passionate hunter.
ปัจจุบัน หัวหน้าตระกูลเนี่ย เป็นคนรักการล่า สัตว์เป็นชีวิตจิตใจนะครับ
Our next lead, perhaps.
อย่างนี้เราก็ได้ที่ต่อไปที่ต้องไปแล้วฮะ
Done time drawing.
ดูที่รูปวาดกันอีกทีแล้วกันนะครับ ลักษณะกระดาษเหมือนกับที่ใช้เขียนชื่อเหยื่อแต่ละรายเลย ตัวน้ำหมึกที่ใช้วาดก็เช่นกันเลย
You were not only
แปลว่าคนที่ แบล็กเมลเดดลาฟกับคน
but also stole the Sangreal and sought to steal the heart of Toussaint.
ที่จ้างมาให้ขโมยอัญมณีเนี่ยมันต้องเป็นคนเดียวกันหรือเปล่า
Look,
เป็นทั้งคนเบื้องหลังเหตุฆาตกรรม
tied to you intrinsically.
ขโมยไวน์ซังเกรียลแล้วก็ยังคิดจะขโมย Heart of Toussaint ด้วย
Not something I'm willing to believe.
แล้วทั้งไวน์ทั้งอัญมณีอันเนี้ยมันผูกกับตัวดัชเชสอย่างมีนัยยะเลยครับ ถ้าจะให้คิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญมันก็ดูพอดีเกินไปไหม ประเด็นที่เกราเป็นห่วงก็คือไม่แน่นะว่าตอนจบของแผนทั้งหมดเนี้ยอาจจะเป็นการฆ่าดัชเชสเลยก็ได้นะครับ
Something else altogether.
แต่ว่าดัชเชสก็งึมงำอ่ะอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ แล้วอย่างอื่นนี้หมายถึงอะไรเหรอ
Be among
เธอก็บอกว่าพี่สาวของเธอนะครับเซีย นาอาจจะเป็นหนึ่งในคนวางแผนพวกนี้เซียนาเนี่ยออกไปจากวัง
She left My parents banished her from the duchy.
ตั้งแต่ยังเด็ก นะครับเพราะว่าถูกเนรเทศ จากพ่อแม่ของเธอนี่แหละ
I've not seen her since.
หลังจากนั้นเนี่ยอันนาก็ไม่เคยเจอเซียนาอีกเลย
Syanna was
เหตุผลที่ถูกเนรเทศนะครับ
cursed.
ก็เพราะว่าเซียนาเนี่ยต้องสาปนะครับ เกิดในฤกษ์ที่ไม่ดี ตามความเชื่อว่ากันว่าเธอโดนคำสาปของพระอาทิตย์สีดำหรือว่า Curse of the Black Sun นะนะ ขนาดตัวแอนนาเองเนี่ยยังสงสัยเลยนะว่า แค่เพราะเกิดในฤกษ์ที่ไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้คนชั่วร้ายได้หรอ
Can an individual be evil because they were born during the wrong lunar phase?
เกเราก็บอกว่าเขาก็ไม่แน่ใจ
Could be the case. Could also be because they were treated like lepers from
ครับอาจจะเพราะคำสาป ก็ได้หรือว่าอาจจะเพราะการเลี้ยงดูก็ได้ที่ทำเหมือนเธอเป็นตัวน่า
Ostracized.
รังเกียจตั้งแต่ยังเด็ก
You had easy, Syanna.
แต่จะยังไงก็ตามเนี่ยชีวิตเซียนาก็คง ต้องลำบาก
She was angry at the whole world.
มากแน่ๆครับ แน่นอนว่าเหตุผลมันก็ไม่มีเนาะแล้วเซียนาตอนนั้นก็ยัง
She felt inferior, pain,
เด็กด้วยเธอ
though she masked this with confidence, arrogance, and
ยิ่งรู้สึกโกรธโลกทั้งใบที่เหมือนกับแกล้งเธอ
could also be cruel.
รู้สึกต่ำต้อยกว่าคนอื่น แม้ว่า
Recall one such situation.
จะพยายามปิดบังด้วยความมั่นใจหรือว่าความหยิ่งผยองมากแค่ไหน
She persuaded Cedric the Coolbird that she could see the future in her dreams.
จนบางที เธอก็ทำอะไร โหดร้ายลงไปนะครับ เหตุการณ์หนึ่งที่อันนาเล่าให้เราฟังก็
And Cedric's brother was
คือเซียนาเนี่ยเคยหลอกให้เซดริกเชื่อว่าเธอมองเห็นอนาคตในฝันได้นะ
It was an innocent childhood
ครับ
Syanna knew of it.
ตอนนั้นเนี่ยน้องหรือว่าพี่ชายของเซดริกก็
She told Cedric of a dream she had had,
ไม่รู้อะแอบชอบอันนาอยู่
that he
เป็นความชอบของเด็กๆอะเนาะ
at the hands of his
เซีย นารู้นะครับก็เลยบอกเซดริกว่าในความฝันเนี่ย
brother. Cedric stole his father's sword and killed his brother.
เธอเห็น ว่าเซดริกจะตายด้วยน้ำมือของพี่หรือน้องคนนี้ของตัวเอง
She destroyed two lives with her anger.
เซดริกก็เลย ขโมยดาบของพ่อแล้วก็ไปฆ่าคนนี้ซะ
Cedric mourned to this day.
อะไรวะเนี่ย กลายเป็นว่าสองชีวิตต้องพังทลายเพราะ คำพูดของเซีย
In the end, they forced her to leave the palace.
นาครับ จนวันนี้เซดริกก็ยัง คงไว้อาลัยอยู่เลยนะ
A decade passed.
จนแล้วจนรอดในที่สุด เซียนาก็เลยโดนเนรเทศออกจากวังไปนะครับ
I've missed her since.
ผ่านไปเป็นสิบปีเลยอันนาก็ยังคงคิดถึงพี่สาวของ
Think your sister might be involved?
เธออยู่
You see,
เหตุผลที่อันนาคิดว่าเซี ยนาน่าจะเกี่ยวข้อง
I recall her always being
เนี่ยก็เพราะว่าเท่าที่จำได้นะครับเซียนาเป็นคนหวงของมากเลย
possessive,
แล้วก็จะ
throwing jealous fits if I had something she didn't.
อิจฉา เวลาที่ตัวเองไม่มีของที่อันนา มี
Hear that's normal for sisters.
การขโมยไวน์ที่เป็นเบาะแสแรกเนี่ย
True.
เอาจริงมันก็คล้าย กับนิสัย
I suppose I played as good as I got.
เซียนา เลยนะครับ คือเธอเนี่ยชอบ ขโมยของเล่นอัน
There are times I miss that very much.
นาตอนเด็กๆ ด้วย แต่พอได้เห็น Heart of Toussaint เนี่ยยิ่งมั่นใจได้เลยครับ
The wine, its theft was the first
เพราะว่าเซียนาได้รับมันเป็นของขวัญ จากพ่อ
It's very much like her.
ก่อนจะถูกเนรเทศออกจากวัง ไป
Did enjoy stealing my toys, but I grew almost certain when I saw the Heart of Toussaint. Syanna received it from father as a gift, at a time when my parents thought of her as but an ill-behaved little girl.
การที่มีคนอยากขโมยไวน์ซังเกรียลแล้วก็ยังอยากได้
Someone The same someone ordered our family to be stolen.
อัญมณีที่ตกทอดมาในตระกูลอีกเนี่ย มันยิ่งชี้ไปที่เซียนาใหญ่เลยครับ
It's my sister. It must be.
A fallen.
Your mission has been
ภารกิจ ใหม่มาแล้วครับดัชเชสสั่งให้เราไปที่ดันทายแล้วก็
important. You must go to Dantine, and if Syanna is there, you must find her.
หาเซียนาให้เจอครับผม ห้ามให้เธอได้รับอันตราย ใดๆเด็ดขาด
No matter what she did, she is not to be harmed in any way, shape, or form.
คุยกันได้เท่านี้เนี่ยโอริอาน่าก็จะเดินกลับมาแล้ว
Regis!
พร้อมกับเรจิสและเดด
What a surprise!
ลัฟ
I had no idea you were in Beauclair.
มาไงวะเนี่ย งง
And this is...
สองคนนี้ก็จะบอกว่าเขาจะมาช่วยในการจัดการเรื่อง The Beast ที่เรากำลังทำอยู่นะแหม The Beast ที่ว่าก็เองไม่ใช่เหรอครับ Dettlaff
Ah, yes.
Splendid.
โอเรียนามีถามเลยนะว่าถ้าเราไม่ฆ่าแล้วจะคุยกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นเนี่ย มันจะคุยกับเราด้วยเหรอ เดดลัฟก็ตอบแทนให้เลยครับว่าก็คงมันก็คงอยากขอโทษละมั้ง
What
แล้วจะขอโทษเพราะอะไรอะนะ
might apologize to a witcher?
ก็เพราะว่าที่ฆ่าไปมันไม่มีทางเลือกอะเวลาที่คนรักตกอยู่ในอันตรายหรือว่าต้องการการปกป้องอะนะ <laughs> ไม่สารภาพไปเลยอะพูดขนาดเนี้ย แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นมนุษย์ก็อาจจะไม่ต่างกันก็ได้นะครับถ้าอยู่ในสถานการณ์เดียวกันนะนะ แล้วเดดลัฟก็ถามเราว่าถ้าเข้าใจถูกอยากจะช่วยมากกว่าอยากจะฆ่าสัตว์ประหลาดตัวนี้ใช่ไหม
If
อืม ก็ถามเราก็ใช่แหละถ้าเป็นไปได้นะครับอย่างน้อยก็อยากพยายามช่วยเนาะ ไม่ไหวและหาข้ออ้างลุกออกจากโต๊ะด่วนดีกว่าไวน์กำลังจะหมดพอดีด้วยครับเดี๋ยวเราอาสาไปหยิบไวน์ขวดใหม่มาให้แล้วกัน เดี๋ยวเรจิสมาด้วยกันหน่อยดิ สรุปว่าเองพาเดดลัฟมาด้วยทำไมเนี่ยงงจัดๆเรจิสก็บอกว่าที่พามาเนี่ยเพื่อจะได้เฝ้ามองอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะว่าเดดลัฟก็เชื่อว่าถ้าเราจะหาตัวคนร้ายเจอเนี่ยถ้าทำแบบนั้นได้จริงเดดลัฟก็ไม่จำเป็นต้องฆ่าใครอีกถูกไหม โอเค ฟังนะเรจิสคือตอนนี้เรารู้แล้วว่าคนร้ายน่าจะอยู่ที่ปราสาทตระกูลดันไทนะครับถ้าจริงเนี่ยคนรักของเดดลัฟก็น่าจะอยู่ที่นั่นด้วย แต่ประเด็นคือเรื่องที่เซียนาพี่สาวของอันนาอาจจะเป็นหนึ่งในพวกวางแผนเนี่ยแปลว่าเราจะต้องมั่นใจว่าทั้งสองคนนี้จะปลอดภัยทั้งคู่นะครับถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกเดดลัฟคุณลองคิดดูสิมันหยาบแน่ๆเพราะว่าเดดลัฟเนี่ยมันสนแต่การแก้แค้นอ่ะคือถ้ารู้ว่าใครเป็นคนแบล็กเมลมันอ่ะมันฆ่ามันเอาตายชัวร์ เอาเป็นว่าให้เรจิสอยู่คุมเดดลัฟไปดีกว่าส่วนเราเนี่ยจะไปที่ปราสาทนั่นคนเดียวก็พอนะครับ
That way I can make sure neither woman will come to any harm.
คุยเสร็จก็เอาไวน์กลับมาให้ แล้วก็ได้เวลาไปกันแล้วครับ ก่อนจะไปเนี่ยดัชเชสก็บอกว่าหลังจากคุยแล้วไม่ได้อะไรมากก็จริงนะแต่ว่าเธอพอจะรู้ถึงธรรมชาติของแต่ละคนอยู่เหมือนกัน ซึ่งตัวตนของเดดลัฟจากความรู้สึกเธอเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่อ่อนไหวมีความเศร้าแล้วก็เหมือนกับคนที่กำลังแบกรับโศกนาฏกรรมไว้กับตัวเองนะ ดูเป็นคนดีนะแต่ว่าหลงทางนะครับ
Decided my
สรุปแผนดัชเชสละกันจะให้ทหารกองหนุนไปกับเราด้วยนะครับไปเจอกันที่โรงโม่ของเดลาครอละกันอยู่ใกล้ๆกับฮอกคราทิสอินที่เรามาถึง Toussaint ตอนแรกๆนัดไว้เที่ยงคืนนะครับแล้วไปบุกปราสาทพร้อมกับพวกทหารได้เลย ชัดเจนแจ่มแจ้งทีนี้ผมก็ยังจะไม่ไปบุกปราสาทใน part นี้นะครับต้องขอจบ part นี้ไว้ประมาณนี้ก่อนส่วนตอนนี้ Blood and Wine เนี่ยผมเล่นจนจบและอัดจนจบแล้วดูแล้วน่าจะอีกประมาณ สองถึงสาม part ไม่น่าเกินนะครับน่าจะจบโอเคสำหรับใครที่รอก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดไซเบอร์พังระดับหนึ่งด้วยเนาะ ใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ส่วนใครที่ยังไม่ได้กด like กด share กด subscribe ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูง ถ้าคุณจะกรุณากดให้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ไว้เจอกันครับ แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ